John Bogle ผู้ก่อตั้ง Vanguard Group นักลงทุนที่ warren buffet ครับ ยกย่องให้เป็นฮีโร่ วันนี้ครับ Invest Tomorrow ครับ จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับคุณ John Bogle นะครับ ว่าเขาเป็นมาอย่างไง และเราลองมาถอดบทเรียนแนวคิดเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนของกูรูท่านนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าหากจะกล่าวถึงฮีโร่สำหรับชาวอเมริกันครับ แน่นอนว่าชื่อของ John Bogle เนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในนั้นครับ แม้ว่าตลอดชีวิตในเรื่องของการลงทุนของเขาครับ ไม่ได้สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเอง จนกลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับโลกนะฮะ แต่ชายผู้นี้ครับ ก็ต้องบอกว่า แม้แต่ทาง warren buffet ครับ ยังยกย่องให้เป็นฮีโร่ของผู้คนมากมายครับ ที่สามารถทำเงินเก็บเงินของพวกเขา และก็ทำการลงทุนอย่างงอกเงยในกองทุนรวมนะ เป็นผู้ก่อตั้งและก็มีประวัติ แนวทางการลงทุนที่ชัดเจนมากนะครับ ต้องบอกว่าคุณ John Bogle นะครับ เขาเป็นฮีโร่นะ ฮีโร่ที่เก็บออมนะครับ รู้จักเก็บออมนะ ประวัติเนี่ยทางคุณ John Bogle ครับ เกิดในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะฮะ ในรัฐ เวอร์จิเนีย นิวเจอร์ซีย์นะฮะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ครอบครัวของเขาครับ ไม่ได้มีการร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ แถมยังได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่นะครับ จนต้องมีการขายบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ นอกจากนี้ครับ เขาก็ยังนะ พ่อของเขาก็ยังป่วยนะครับ ด้วยการที่เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังนะ จนทำให้ ครอบครัวเนี่ยต้องแตกแยกนะ พ่อก็ต้องหย่าร้างกับคุณแม่นะ ตั้งแต่เขาอายุยังน้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ด้วยความที่เขามีพรสวรรค์นะ ทางด้านเรื่องของทางด้าน คณิตศาสตร์นะครับ เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะครับ สำเร็จเกียรตินิยมนะครับ ด้านเศรษฐศาสตร์ครับ จากมหาวิทยาลัย เพนซิตันนะครับ โดยนะ ในระหว่างเรียนครับ เขาก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรม เกี่ยวกับกองทุน กองทุนรวมนะ เป็นพิเศษนะครับ และก็หลังจากที่เขาจบการศึกษา เขาก็ได้ทำงานนะครับ ที่ วอเตอร์ แล้วก็ที่มอร์แกนนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งกองทุนที่มีชื่อว่าวิลเลียมตันฟันนะครับ โดยได้รับการเลื่อนขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ด้วยความสามารถในเรื่องของการวิเคราะห์ บริษัทนะทำให้คุณ John Bogle เนี่ยตัดสินใจนะ แล้วก็โน้มน้าวให้ผู้บริหารเปลี่ยนกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุน และเขาก็สำเร็จ เมื่อเปิดกองทุนใหม่ขึ้นมา และก็ได้ก่อตั้งขึ้นนะครับ และเขาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานของกองทุนที่มีชื่อว่าวิลลิงตันนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งต่อมา ก็เกิดความผิดพลาดบางอย่างครับ ทำให้เขาถูกไล่ออกนะจาก กองทุนวิลลิงตันฟันนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับ เขาก็ กลับมานะ มาก่อตั้ง The Vanguard Group ได้ยังไงนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ คุณ John Bogle เนี่ยตัดสินใจนะครับ ในการจะก่อตั้ง The Vanguard Group นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็เป็นหนึ่งในบริษัทครับที่ได้รับการยอมรับว่าประสบความสำเร็จ มากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนครับ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับเขาก็ได้ก่อตั้ง Index Fund นะครับหรือกองทุนรวมดัชนีกองแรกของโลกนะครับขึ้นมา ซึ่งเน้นการลงทุนในหุ้นทุกตัวนะตามน้ำหนักในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั่นเองนะครับ พร้อมกันนั้นครับก็ยังเป็นกองทุนที่ เรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะครับในอัตราที่ต่ำที่สุดเช่นกันครับ โดยตลอดเวลา สี่สิบห้า ปีครับนับตั้งแต่ก่อตั้ง Vanguard Group ครับก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจนมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารสูงถึง หกจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับภายใต้กองทุนกว่า สองร้อยสามสิบ กองทุนทั่วโลกนะครับ แนวทางของคุณแนวทางการลงทุนของคุณ John Bogle เนี่ยเป็นยังไงนะครับในช่วงแรกครับ ของการลงทุนของคุณจอห์นนะฮะ ยังมีความคิดเช่นเดียวกับผู้บริหารกองทุนทั่วโลกนะนั่นก็คือพยายามที่จะเอาชนะตลาดให้ได้ครับผลสุดท้ายก็คือว่าทำให้กองทุนนอกจากจะไม่สามารถเอาชนะตลาดได้แล้วครับแถมยังทำให้กองทุนเนี่ยประสบความ ล้มเหลวนะครับขาดทุนอีกต่างหากนะเพราะความล้มเหลวจากความพยายามเอาชนะตลาดทำให้จอห์นเนี่ยกลับมานั่งทบทวนตัวเองอีกครั้งนะครับแล้วก็ฉุกคิดถึงแนวทางการลงทุนในรูปแบบหนึ่งนะแทนที่จะพยายามเอาชนะตลาดก็เปลี่ยนเป็นการสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับตลาดแทนครับปรากฏว่าแนวคิดดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับเพราะกองทุนรวมดัชนีภายใต้การบริหารของเขาก็มีการเติบโตและก็สร้างผลตอบแทนที่ดีได้อย่างต่อเนื่องครับโดยในช่วง สิบ ปีที่ ผ่านมากองทุนสามารถสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะภายใต้การบริหารของคุณจอห์นครับเขาได้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างที่น่าสนใจระหว่างรูปแบบลงทุนระยะยาวและการเก็งกำไร โดยจากความผิดพลาดในอดีตของคุณจอห์นนะทำให้เขาเห็นว่าการเก็งกำไรมีความเสี่ยงที่จะทำให้นักลงทุนสูญเงินมากกว่านะครับในขณะที่ภาพรวมของการลงทุนระยะยาวครับจะให้ผลตอบแทนที่น่าประทับใจมากกว่านะครับความเรียบง่ายคือส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดของความสำเร็จของคุณจอห์นนะคุณจอห์นครับมีแนวคิดในเรื่องของการลงทุนไว้มากมายครับเช่น เรื่องของเวลานะถ้าหากนักลงทุนเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ครับก็จะยิ่งได้รับผลตอบแทนในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทบต้นได้มากขึ้นเท่านั้นครับขณะเดียวกันครับอารมณ์ภายในนะก็มีผลต่อการลงทุนนะเช่นความโลภนะครับส่งผลกระทบต่อเรื่องของการลงทุนอย่างชัดเจนนะครับแต่ John Bogle ครับเน้นย้ำมากที่สุดก็คือความเรียบง่ายโดยการกระจายนะครับการลงทุนหุ้นไปในพันธบัตรรวมถึงสำรองเงินสดเขาเน้นย้ำครับเรื่องของการสร้างสมดุลให้กับพอร์ต การลงทุนและก็คำนึงถึงความเสี่ยงนะครับผลตอบแทนแล้วก็เรื่องของตัวต้นทุนของการลงทุนผ่านการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยเขาจะไม่พยายามที่จะคาดเดาหรือเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ที่วางไว้เพียงเพราะถูกสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นแนวทางของการลงทุนของคุณจรนะครับเราได้ทำความรู้จักกับคุณจรไปนะครับคราวนี้เราลองมาถอดบทเรียนกันดูครับ Invest Tomorrow เราถอดแนวคิดถอดบทเรียนของคุณจรไว้สี่ข้อนะครับอย่างแรกนะอย่างแรกก็คือว่าเมื่อเกิดความผิดพลาดก็จะไม่ยอมปล่อยผ่านนะครับแต่จะพยายามหาทางแก้ไขนะครับในช่วงแรกนะครับของการบริหารกองทุนเนี่ยของคุณจรเองเนี่ยก็ยังคงเน้นการลงทุนแบบเก็งกำไรนะครับในการที่พยายามเอาชนะตลาดนะครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดครับมันก็ไม่เอาไม่สามารถเอาชนะตลาดได้ครับก็กลับมามองว่าจะทำยังไงท้ายที่สุดครับก็มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขแนวทางการลงทุนเป็นการ ที่จะลงทุนยังไงให้สามารถสร้างผลตอบแทนใกล้เคียงกับตลาดนั่นเองนะครับอย่างที่สองครับก็คือวินัยในเรื่องของการลงทุนครับทำตามแผนการลงทุนที่วางไว้อย่างเคร่งครัดนะเหมือนกับนักลงทุนหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จครับต้องมีแผนแล้วก็ต้องมีวินัยในเรื่องของการลงทุนนะครับ ไม่ลงทุนตามอารมณ์ไม่ลงทุนตามตลาดนะครับแต่ทุกอย่างมันย่อมต้องเกิดจากแผนการที่วางแผนเอาไว้แล้วนั่นเองนะครับ อย่างที่สามครับความเรียบง่ายในเรื่องของการลงทุนคือสิ่งที่ควรค่าแก่การนำไปปรับใช้กับการลงทุนนะฮะ ตลอดชีวิตการลงทุนของคุณจรครับเขาเน้นย้ำความสำคัญของความเรียบง่ายและก็การสร้างสมดุลของพอร์ตนะครับให้เกิดความสมดุลครับแม้จะดูเป็นแนวทางที่ไม่มีอะไร แต่เชื่อหรือไม่นะครับว่าแนวทางการลงทุนดังกล่าวครับกลับเป็นแนวทางการลงทุนที่ทรงพลังนะและก็สร้างผลลัพธ์ที่ดีให้แก่นักลงทุนนำไปปรับใช้ในเรื่องของการลงทุนครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับลองเอาแนวทางนี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวท่านดูนะครับและสุดท้ายนะครับ ไม่เคยใช้อารมณ์หรือความฉับฉวย มาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการตัดสินใจลงทุนนะครับคุณจรครับให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงทางอารมณ์ ในระหว่างการลงทุน มากนะครับทำให้เขาเห็นได้ว่าครับแม้จะสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับ เกิดการแกว่งนะครับเกิดขึ้นของราคาต่างๆนะครับก็ไม่ควรใช้อารมณ์เข้ามาเป็นองค์ประกอบในเรื่องของการตัดสินใจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโลภความกลัวก็ตามนะครับหากนักลงทุนไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับย่อมส่งผลเสียต่อการลงทุนในที่สุดครับ และนี่ก็คือแนวทางการลงทุนครับที่แม้กระทั่งคุณ warren buffet นะยังยกย่องให้เขาเป็นกูรูให้เขาเป็นฮีโร่นะครับ คุณ John Bogle นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับเพื่ออนาคตการลงทุนที่ดีกว่าอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าอนาคตธุรกิจที่ดีกว่าครับและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการลงทุนครับรวยรวยรวยครับ